สอง
อัดวิดีโอ
เสือ
เดี๋ยวไปลง YouTube อลิน bye bye แล้ว
บ๊ายบายเสือกันบ๊ายบายบ๊ายบาย
ใครน่ารักยกมือขึ้นใครน่ารักใครน่ารักใครสวยใครสวย ใครรักปะปีใครรักปะปี ใครรักปะปียกมือขึ้น ใครรักปะปียกมือขึ้น
เอ๋ อลินมาดูเสือค่ะอลินมาดูเสือค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องลิ ใครรักปะปีใครรักปะปี ใครรักปะปี
ปาปี
ใครรักปะปียกมือขึ้นสูงๆเร็วสองข้าง
มามีมามี
ใครรักปะปียกมือขึ้น
มามีมามี โอ้โห รถอะไรมา รถอะไรมาถ่ายรถเลยสอง
ตอนนี้เสือนะครับ
คนถ่ายรถรถสวย ว้าว ว้าว
เสือ
โอ้โห ดูเสือสิดูเสือสิลูก ดูเสือสิ
เห็นไหมลูก
สิงโตเออเขาบอกสิงโต